เออ
สวัสดีคนเลยนะครับนะฮะ
อ่ะดีมา
มีเกมใหม่ด้วยทุกคน
เฮ้ยโดนโดน ย่ออีกย่ออีก
ป้ามาได้ชีฮอด
ย่ออีก
ต้องแข่งกันมาครับเนี่ย
ย่ออีก
แข่งแข่งสามคน
ย่ออีกเออ
อ๋อ
ย่อลงอีกย่อลงอีก สะบัดเอวหน่อยสะบัดเอวหน่อย เอวหัวไหมล่ะ
สีฮอดมาเอ้ยเนี่ย พี่นัทต้องลองพี่นัทต้องลองพี่นัทลองเลย
เออได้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 
เออ
ยังหนีบไหมล่ะ
มาแม่พี่ดอนมาแม่มาแม่มาแม่
เออ พอได้เว้ย
สีฮอดมาเนี่ย
โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เก่งมากเลยเก่งมากเลยต้นอ้อ
หลุมกลางเด้อหลุมกลางเด้อ
อ่ะอ่ะเด้งเด้ง
เอาลูกเด้งลูกเด้งเด้ง
อ่ะเด้งหน่อยเด้งหน่อย
เด้งเด้ง
เอาเด้งเด้ง
เด้งหน่อย
เด้งเด้งเด้งโอ้ย
อ๋อแม่เดกำลังมาค่ะ
อย่าจับอย่าจับ
เอาเด้ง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 
โอเค เอา
เออ
เด้งเออ
เออ หลุมหลุมบนลูกหลุมบนหลุมบนหลุมบน
หลุมกลางหลุมกลาง หลุมกลางนะหลุมกลาง
หลุมบนลูก
โอ้ยมีการเคลียร์
เอาเด้งเด้งเอาเด้งอีกลูกเด้งอีก
อ๋อตีตีลูกกอล์ฟลงหลุมนะคะโดยใช้ขวดน้ำค่ะแล้วก็ลูก
เด้งเด้งเออ
เออ
มะนาวนะคะ เอา
หลุม
เออ
หลุม
กลางหลุม
หลุมกลาง
ไหนเอาหลุม
กลาง
หลุมกลางลูกหลุมกลางหลุมกลาง
ไหน
หลุมกลางครับหลุมกลาง
เอาเด้งลูกเด้งเด้งเด้งเอาเด้งเออ
เออพ่อแม่หลุมนี้หลุมคุณ
เอาเด้งลูกเด้งเอาเด้งลูกเด้งเอาเด้งเอาเด้งเอาเด้งลูกเด้งเอาเด้ง
มามามาค่ะพี่ดอนมาค่ะ
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบล่องเกือบล่องเลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอาเด้งเด้งเด้ง
โอ้ยโอ้ยมีการเคลียร์
โอ้โหเกี่ยวพื้นที่ด้วย
เคลียร์เคลียร์ทางเคลียร์ทาง
ค่อยๆเด้อ
ได้ปะเนี่ย
เด้อ
เอาเอาเร็วๆเบาๆเบาๆ
เอาห้ามใช้มือนะครับ เอา
เอาเร็วเร็วเบมาแล้วเร็วเร็ว
เด้งเลย อีกนิดนึง
เอาเร็วจังหวะมาแล้ว
โอ้ยพี่การ
เอาเด้งหน่อยเด้งหน่อย
จังหวะมาแล้ว จังหวะมาแล้วเด้งเด้งเด้ง
อึ๊บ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  อึ๊บอีกหนึ่งนิดนึง อึ๊บอึ๊บ
โอ้ โอ้ย
เขาทำได้แล้วพี่ชิดลองเลยอ่ะ
พี่ชิดนี่ไม่ไม่ต้องใช้ไม้เลยเอาของแท้เลย
บ่บ่ต้องเอานั่นดอก
สามคนเลยตอนนี้นะ
เอาของแท้เลย
แข่งแข่งแข่งไปไหม สามคนเลยค่ะรับ
อ้าวมาแล้วพี่โจมาแล้ว
ลงขบวนเลยครับ
โอ้ย สนามฟุตบอลมาแล้ว
ตอนนี้นักกีฬาเริ่มมาแล้วนะครับ
ผู้ใดบัดนี้ ฮะ
เบียร์เบียร์เบียร์
ไม่
อืม
เบียร์เบียร์
ไม่หมายถึงใครจะทดลอง เบียร์ทดลอง ว่าท่านได้แข่งเขาทดลองซื้อ
อ๋ออภินัททดลองดู
เออเอา เอาไปมาเอาเจ้าแล้ว
อืม
เอามาเตะฟุตบอลดิ
อ่ะ
เอาเลย
มาเตะฟุตบอลมาได้มาตีกอล์ฟ
ไปไปยกออกดูสักกะตอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออไปลากออกเอา
เอายังมาไม่ครบไงยังมาไม่ครบ เล่นค่ะจะไปลากแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระซ้ำเดี๋ยวมันของผมไหม ของแม่มันของผม
ของแม่หันแล้ว
เอาบอลนะ
กีฬาแรกของเรานะวันนี้
ดูพี่ชีใส่รองเท้าสิ
เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์พื้นที่ก่อน
ป้า ป้าชุดนี้เออเสื้อของ เมีย
เดี๋ยวมาหลายๆคนให้ยก
เสื้อของเมีย
นี่แล้ว
กางเกงของพ่อ
สองสาม
แม่ไม่ได้ซื้อ
ถุงเท้าของ
ห้า
ได้ซื้อ
ของใคร
หกหกคนอยู่ปะ
ไปขโมยเด็กนักเรียนมา
พอได้อยู่หรอ
โอ้ย
มาลองกันเลย เอาพี่พี่นัท เอาลูกสาวถือกล้องให้แน่สิพากันไปยก
โอเคไป
ไปไปวางกล้องเจ้าเร็วเจ้าเร็ว
ไม่ได้ มันบอกคืนคนมาสิบคน
เอาอันนี้ถอยหลังมาครับ
ตายตายตาย
กูละเสา กูละเสา
เอาให้มันเข้ากันนะเด้อชิดเด้อ
เราต้องเอากระท่อมออกก่อนนะ
ค่อยๆไปตัวเป็นจังหวะโจ้มากูละเสาโจ้
เพราะว่าถ้าไม่เอากระท่อมออกมันจะเตะฟุตบอลไม่ได้ เราทำสนามใหม่ มันมีเมียมีลูก
กดสีแดงก่อนเด้ออันนี้หมดเด้อ
สีแดงครับ
ไปละ ตาเอ้ยตา
ของน้ำยกไปไปกันเลย
โอ้ โอ้พี่เน่งเอามาอีกนะ
เดี๋ยวคุณเน่งมาแล้วพอดี
เล่นหาหมด
มาแล้ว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 
ค่อยๆไปค่อยๆไปเช่นไรจังหวะ
เอาเตือนมัน
อ๋ออ๋อกดสีแดงให้เขาหน่อยดิไม่มีมือ
เอา หมาตัวนี้มานอนอยู่ดิ
ไป
ไปเรื่องมันคิด นั่งน้ำหมาหันกับพอที่
หาหมา
เขากำลังนอนอยู่
มามามา มายกแล้วเร็ว
ขึ้นไรแม่
ลงมาลงมา
ลงไปหนูไหว
เอาให้พี่สู้เลย
เอาก็ยกให้เขาแล้วกันยก
ค่อยๆยกเด้อค่อยๆยกเด้อไปผู้ใดบ่ไหวก็บอกเอาไป เดี๋ยวไป เอาไป เอา เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยกโอ้ย
ท่านี่มันท่านี่มันเบา โอ้ ท่านี่มันเบาขยะ
โอ้เขาลงรถก็ตั้งเลยนะ
เอาเอาเขาคนละเสาเลยโจ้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 ไปยืนเสารถโจ้ เออ เอาเสานี่คือบ่มีคนมาดิ
ก็บ่มีแล้วเนาะ
เอา เอาไป เอาแอะ เออ
พี่ต้ายกบอกคนมันต้องมีสองคน
เออเอา
ต้องมีอีกนะคะนี่มันไม่พอได้วันนี้นะ
ความขึ้นนักเลย
มันไม่ได้เบาได้ไหมเขานอกคนนอนได้
มันมันมันต้องมีเสาละสองคนน่ะ
คิดยกขาเนี่ยนะแมนอยู่มันก็ไม่ไป
มันมันต้องมีเสาละสองคนข้างหลังข้างหน้ามันเบาอยู่แต่ข้างหลังมันเสาใหญ่เด้
แมนแมน
มันบ่ไปเด้อ
มันเป็นซาน
ดูสิมันมีครบหมดเลยนะมันหนักใช่ได้นะ ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดเด้อ
เราจะกำลังทำการย้ายกระท่อม
แล้วเราพากันมาตีสนามไปยังนี่
ขยายขยาย ขยาย ว่าให้เตะอ้อมกระท่อมตัวล่ะ
เดี๋ยวเรียกเขามาอีก
อ่าแล้วมาอีกมาอีก
เพื่อนผู้ใดล่ะมา
เขาอยากมาพระเจ้าก็เอาเขามา
นี่
ผู้ใดบอกเขามา
พี่ละวันเขาอันนั้นเด้
หลุมกอล์ฟเหรอ
โอ้ยเขาเจ้าไทยลุงเฮ็ดงานอยู่น่ะ
พ่อ
เออเขาเจ้าจังสิมา
สามทีละ หมดแรงก็
ละโบ
มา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 ค่ะ
อ๋อยกไม่ได้เลย ยอมยอม
ไม่ไหวหนักเกิน
มาสต็อปไม่ให้
ยกไม่ไหวตอนนี้พอ
เอามาเตะอันนี้หน้านี่มันไม่แห้ง พี่เด่นไง
มันก็ไม่ได้เตะบอลกับเมื่อนอนแล้ว
เตะคือเก่าหันแล้วก็ตามูมา
บ่มีคนมาแล้วจะติดตามผู้ใดมา
โอเคทุกคนนะ
มันบ่มีคนมายังว่าเขาเจ้าพา ตายอยู่พุ่นเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่กับลุงบ่มีคนมาดิ
เอา เอาเอาเอาลองลองใหม่ครับ
เจ้าสิมาถามเจ้ามาบ่มาดิ
แมนแมนลองไหมลองไหม
เอาใหม่มาเอาใหม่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 เอาเอา เขาบอกว่าความพยายามอยู่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
ครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
โอเคเอาครับเอา
โอ้ยความพยายามอยู่ใส่ความพยายามอยู่หันมาซาน นี่ไง
เดี๋ยวว่าได้อย่างนี้ เน้นเน้นทั้งหลังหลายๆเอา
แม่ทั้งพูดหลายๆบ่
ผู้หญิงก็มา มาผู้หญิงนะเอาสาวละสอง
เอาฝากก่อนฝากก่อนฝากก่อน
โอ้ยเอาไปเพราะวิทย์เส้นแดงนี่จะเตะฟุตบอล
เอาพอมาเอาตัวนี้พี่หนึ่งเอานะทานั่น เอาไปข้างหลัง
ห้องเราสักคน
เอาพอเอาเรื่องเอาครับเออ
พ่อก่อนพ่อก่อนพ่อก่อนเดี๋ยวมาทางเบ้าเบียร์มาในตึง
มันไปอยู่
ได้น้อย
เอาทั้งนั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับประจำที่กัน เอาเถอะสองสามเออ
โอ้โหไปไหมอ่ะ ไม่ไปเราก็ต้องหลายหลายคน
คันคันคันนั้นบ่ขึ้น
เดี๋ยวก็ไม่มีแรงเตะบอล ถ้างั้นก็ไปเตะถ้างั้นก็ไปเตะ สนามเดิม
ได้เยอะนิดเดียว อีกนิดนึง
บอก เมียสองอัน
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตูดตูดเอาเลยปะโยกขาขึ้นแล้วก็ตูดเอาข้างหน้า
ตูดเอาตูดเอา
อ่ะเอาเอายกหนึ่งสองสาม
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีนะคะมามาค่ะมาแข่งกีฬามาออกกำลังกายค่ะมาออกกำลังกายกัน ก็สำหรับ
ได้แล้วบอก
สำหรับ สำหรับนักกีฬาที่ จะมา
เดี๋ยวไม่ต้องเตะบอลนะมื้อนี้
ออกกำลังกาย
ยกนี่เบิดแห้งไปดิ
เพื่อเพื่อ warm up ร่างกายให้แข็งแรงนะคะ
โอเคกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ก็เรียน